ลงทะเบียนหมอพร้อมผ่านทาง LINE ครับ เข้าไปที่หน้าหลัก แล้วกดไปที่บัญชีทางการครับ จากนั้นพอมาถึงหน้าบัญชีทางการ ให้เรากดไปที่รูปแว่นขยายครับ และพิมพ์คำว่าหมอพร้อมครับ จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ หลังจากที่เรากดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปสัญลักษณ์หมอพร้อมครับ พอมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดเพิ่มเพื่อนนะฮะ ตรงรูปคนแล้วก็เป็นเลขบวกนะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าแชทครับ อันนี้จะเป็นหน้าไลน์ของหมอพร้อมนะครับ ก็จะมีทั้งหน้ารายงานสถานการณ์ ลงทะเบียนค้นหาทั่วไป โหลดผ่านแอปนะฮะ แล้วก็จะเป็นแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ ให้เราไปที่ลงทะเบียนนะครับ เมื่อเข้ามาที่ลงทะเบียนแล้วจะเป็นหน้านี้นะครับ หน้าการอนุญาตนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลให้เราอ่านเบื้องต้นนะครับ ตรงข้อมูลโปรไฟล์ แล้วตัวผู้ระบุผู้ใช้ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ ปกติ ให้เราเลื่อนมาให้สุดครับ และกดคำว่าอนุญาตครับผมพอมาถึงหน้านี้ครับ จะเป็นหน้าข้อกำหนดต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข้อมูลสำคัญนะครับ ให้เราเลื่อนมาให้สุดครับ พอมาถึงหน้าสุดท้ายนะครับ ก็ให้เรากดคำว่ายอมรับครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะฮะ การส่งการแจ้งเตือนกดยินยอมครับ กดรับทราบครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าข้อมูลเกี่ยวกับการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ให้เรากรอกชื่อ นามสกุล เลขที่บัตรประชาชนนะครับ เลขหลังบัตรโดยที่ไม่ต้องกรอกขีดนะฮะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดครับ เพื่อเป็นการลงทะเบียนข้อมูล ตรงนี้ก็ดูข้อมูลให้ดีนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไป แล้วรอสักครู่ครับระบบกำลังเช็คข้อมูลส่วนตัวอยู่ครับว่าเรา กรอกข้อมูลตรงหรือเปล่านะครับ ถ้ากรอกข้อมูลเสร็จแล้วจะมีให้เราเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับอันนี้ผมจะลงเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งยังไม่ใช่ ที่จะได้ฉีดวัคซีนในระยะนี้นะครับ กดถัดไปครับ หลังจากนั้นครับมาหน้านี้นะฮะให้เราพิมพ์คำนำหน้านะครับ นายนางสาวเด็กชายเด็กหญิงพวกนี้นะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ครับ เลือกเพศครับ ใส่ที่อยู่ปัจจุบันก็ได้นะครับ ที่อยู่ปัจจุบันจังหวัดอำเภออะไรอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะครับอันนี้ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ให้ใส่โรงพยาบาลที่เราต้องการเข้าไปฉีดวัคซีนครับ กลุ่มเป้าหมายนะฮะประชาชนทั่วไปแล้วกดบันทึกครับ ระบบประมวลผลนะครับยืนยันสำเร็จนะฮะ ก่อนที่จะปิดหน้านี้นะครับให้เราไปที่ข้อมูลบัญชีได้นะครับ จะเป็นการเช็คนะครับว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งจะเป็นการปุ่มสำหรับเพิ่มบุคคลอื่นอันนี้ในกรณีที่เราจะลงให้พ่อให้แม่แล้วนะครับหรือว่ากลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะก็คือลงผ่านแอปนี้ได้เหมือนกันนะครับโดยให้เราลงใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับจะมีข้อความมาในแชทไลน์นะครับบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการลงทะเบียนให้บุคคลอื่นสามารถกดไปที่การลงทะเบียนครับ เพิ่มบุคคลอื่น เลือกความสัมพันธ์นะครับหรือจะเข้ามาที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวก็ได้ครับ แล้วก็เลือกเพิ่มความสัมพันธ์ครับเพิ่มบุคคลนะฮะแล้วก็เลือกความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ผมจะเข้าตรงการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เพิ่มบุคคลอื่นนะฮะ เลือกความสัมพันธ์ที่เราจะลงให้นะครับพ่อแม่บุตรญาติพี่น้องอย่างนี้นะครับกรอกชื่อนามสกุลเลขที่บัตรเลขที่หลังบัตรครับแล้วก็วันเดือนปีเกิด สำหรับข้อมูลอื่นๆก็จะเป็น หน้านี้ครับบริการอื่นๆเขาจะมีอย่างเช่น การจองการตรวจอะไรพวกนี้นะครับซึ่งสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับในแอปพลิเคชันตัว LINE ตรงนี้ครับที่เป็นของหมอพร้อมนะครับ จองฉีดวัคซีนโควิด -19 ครับ สำหรับเมนูนี้จะเป็นการจองคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ก็จะมีข้อกำหนดต่างๆและเงื่อนไขนะครับให้เราอ่านนะฮะซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้กด ที่จะยอมรับนะครับ ผมแค่กดเข้ามาดูให้เพื่อนๆนะครับ ผมกดปิดไปนะครับเพราะว่าที่เขาให้ลงตอนนี้จะเป็น2กลุ่มหลักเนาะจะเป็นกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็โรคประจำตัว 7 โรคนะครับซึ่งสามารถเข้าไปดูใน หัวข้อต่างๆในอินเทอร์เน็ตได้นะครับอย่างเช่นใน LINE หรือว่าใน Google ทั่วไปนะครับก็จะมีการบอกอยู่แล้วว่าเป็นเงื่อนไขของกลุ่มไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับทุกคนขอบคุณครับ